ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ แกะดูเร็ว คุณสุภาพร นครราชสีมา แซนวิชขยับมานั่งตรงนี้ มาแกะดูเร็วๆแม่แกะขนมเนี่ย ขนมของไอ้แซนวิชนะเนี่ย ขนมนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย นั่งลองขนมอ่ะ ขอบคุณนะครับที่ ส่งมาให้แซนวิชกิน ขอบคุณก่อน สวัสดี ขอบคุณก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ของฝากมาให้แซนวิชเยอะเลย มีอะไรมั่ง มีแมส มีกระเป๋า ขอบคุณนะ กระเป๋าสวยมาก <coughs> มีอะไรอีกเนี่ยวิขนมของใครเนี่ย ของแซนวิชไหม ขอบคุณก่อน เนี่ยของไอ้แซนวิชกินไหมเนี่ย ขนมเยอะเลยหูยกระเป๋าหลายใบเลย โหกระเป๋าสวยมาก ขอบคุณนะคะ แซนวิชจะกินไหมขนมอ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน มาดูขนมก่อนเร็วขนมมา ขนมนี้มาลูกมา มานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ ขอบคุณก่อนมานั่งตรงนี้เร็วๆ จะกินไหม จะกินไหม กินไหม จะกินไหม ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน สวัสดีครับก่อนเนี่ยแม่แจกขนมให้กินเนี่ย อุ้ยขนมเยอะแยะเลย ขอบคุณ FC นะ ส่งมาให้แซนวิชอุ้ยน่ากินขอบคุณก่อน ขอบคุณลูกขอบคุณ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณทำยังไง แม่ไม่ให้กินนะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีดีๆ กินไหมเนี่ย กินไหม สวัสดีก่อน ขี้ตา สวัสดีดีๆ สวัสดีก่อน เนี่ย อันนี้ก็ใช่ ขนม เยอะแยะเลย เนี่ย จะกินไหม จะลองกินไหม ขอบคุณก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีทำยังไง สวัสดีดิ สวัสดี ไม่ยอมสวัสดี สวัสดีก่อนเร็วๆ สวัสดีก่อน สวัสดี ไม่กินนะ สวัสดีก่อน ไหนชิมดูดิ จะกินไหมสวัสดีก่อน ทำจมูกกินเป็นหรือเปล่าไหนดูดิ กินอะไร สวัสดีก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ฝากมาให้แซนวิชแล้วก็เป่าสวยๆของแม่ด้วยนะ กินเป็นไหม กินเป็นไหมเลีย กินเป็นไหมไหน ชิมดูดิ ทำไมมันแข็งจังเลย อร่อยไหม เคี้ยวยาก อ้าว ทำไมมันติดฟัน อร่อยไหม
เออ <coughs>
อร่อยไหมให้เบนกินดิ ขอบคุณก่อน สวัสดีขอบคุณก่อน
ไม่หวัดดีเลย
ขอบคุณ สวัสดีสวยๆเลยลูก ขอบคุณนะครับ
ใครส่งมาทักไป